สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2558 วันนี้เวลา 15:03 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้ประธานองคมนตรี คณะองคมนตรีและภริยา เฝ้าถวายพระพรในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2558 จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี พร้อมคู่สมรส เฝ้าถวายพระพรในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2558 ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้คณะผู้แทนข้าราชการ ทหาร ตำรวจ มูลนิธิ สมาคม ชมรม มหาวิทยาลัย โรงเรียน และคณะบุคคลต่างๆ เฝ้าถวายพระพรในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2558 อาทิพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองทัพไทย และนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่พร้อมคู่สมรส ผู้แทนสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย ผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารบก ผู้แทนสมาคมภริยาทหารเรือ ผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ และผู้แทนสมาคมแม่บ้านตำรวจ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยผู้บริหาร และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานคร นายวันชัย อุยางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยข้าราชการจังหวัดปทุมธานี พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศ พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์ พลเอกพงเทพ กนิษฐานนท์พร้อมด้วยคณะข้าราชการกรมราชองครักษ์และสำนักงานนายตำรวจราชสำนักประจำพร้อมคู่สมรส ท่านผู้หญิงวิลาวัณย์วีรานุวัฒน์เลขาธิการร้านจิรดา พร้อมด้วยคณะกรรมการและอาสาสมัครร้านจิรดา ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมขจินทร อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ข้าราชการ พนักงานและนักศึกษา พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการ และเจ้าหน้าที่สภาสังคมสงเคราะห์ ในแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย คุณหญิงแสงเดือน ณ นคร กรรมการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมด้วยผู้แทนคณะกรรมการมูลนิธิ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล นายอนามัยดำเนตร รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย นายแพทย์ยุทธโพธารามิก ประธานกรรมการมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์กัลยา ติงคพัฒน์รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วยผู้แทนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายเกียรติพงษ์พันชนะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์พร้อมด้วยผู้แทนอาจารย์และนักศึกษา นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ นายสุเมธแย้มนุ่น รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย นายรุ่งโรจน์เจริญธัญรักษ์ ประธานชมรมครูผู้สอนและผู้ฝึกสอน กีฬาลีลาศจังหวัดขอนแก่น ประธานชมรมผู้เลี้ยงสุนัขจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะสมาชิก สโมสรไลออนขอนแก่น สมาชิกชมรมครูผู้สอนและผู้ฝึกสอน กีฬาลีลาศจังหวัดขอนแก่น และชมรมผู้เลี้ยงสุนัขจังหวัดขอนแก่น คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์